เกิดความ สุขเกิดคุณเกิดค่าจริงไหม บาปมีไหมบุญมีไหม นรกมีไหมสวรรค์มีไหม ลองพิสูจน์ดู เอ้า ถ้ามันมีนี่มัน มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ ใครที่เคยผิดลูกผิดเมียใครเข้ามาเนี่ย ถ้ามันมีจริงๆเนี่ย เตรียมตัวไปตกนรกได้เลย ย่านอยู่บ่ มอม ถ้าบวชเข้ามาแล้วเนี่ย เราควรที่จะ สร้างคุณสร้างค่าให้ตนเองมั่นใจให้ได้ว่า มันจะไม่ตกนรก เอ้าอดีตมันผ่านไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ มันก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนั้นหรอกครับสารพัดบาป ผมจึงว่าเราจะต้องพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ ให้มันมั่นใจ คำมันจะสึกอีหลีก็จังสึก ใช่ไหมบอย เอาให้มันเต็มที่ก่อนบวชเนี่ย ตั้งใจภาวนาศึกษาปฏิบัติ สึกแน่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สึกว่าท่าน ค้นคว้าหาความสุขทางธรรม ความสุขทางธรรมนั้นมันเป็นความสุขที่ละเอียดที่ลึกซึ้ง พระเจ้ากล่าวว่าความสุขทางโลกเนี่ยมันเทียบไม่ได้ แต่ว่าบวชมาแล้วทำไมมันทุกข์ขนาดนี้ นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ อันนี้เพราะเรายังไม่เข้าถึงยังไม่เห็นคุณค่า บางทีมันก็สู้ความ ขี้เกียจไม่ไหว สู้กิเลสไม่ไหว โอ้บางทีมันต้องแลกนะเนี่ย เดี๋ยวผมพูดว่านั่งสมาธินี่ ถ้าไม่มีสติถ้าไม่มี ความ เชี่ยวชาญ ในการที่ได้ฝึกได้ฝนมาจริงๆนี่ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่มันจะทำให้สงบได้ง่ายๆนี่ ยิ่งใครที่ไม่ได้ฝึกนี่ นั่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่าไปว่า มีแต่สิไปสร้างเฮือนพุ่น มีแต่สิไปหากิเลสพุ่น แต่ถ้าเราได้ฝึก ยอมทุกข์ยอมยากแม้จะนั่งเนี่ย ทำอย่างไรจะให้มันเกิดความสงบทางกาย เอาแค่สงบกายก่อน นั่งเฉยๆนั่งนิ่งๆ มันก็ยากแล้วนะความสงบทางกาย ผู้ชุมกายัง ตั้งกายให้ตรง แค่นั่งตัวตรงๆนี่ มันนั่งได้เยอะบ่ชั่วโมงหนึ่ง ลองยืดเบิ่งอึ๊บว่าซั่น ตั้งกายให้ตรง สงบกาย สงบวาจา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลทางใจ แค่นี้มันก็ยากแล้วนะ แต่มันไม่มีทางเลือกที่นี่ มันต้องแลกมันต้องฝึก ถ้าเราตั้งสติดีๆนะครับถ้าเรากำหนดดีๆ ช่วงที่เราทุกข์ที่เราทรมานที่เราเจ็บปวดอ่ะมันจะเป็นช่วงที่เราได้สติมาก ท่านจะเชื่อไหม ผมเดินมาจากน่านจนถึงธาตุพนม ช่วงที่ผมได้สติดีที่สุดช่วงไหน ช่วงผมเตะตะปูแล้ว ผมจึงบอกว่าผมอยากกลับไปกราบตะปู ยกให้ตะปูเป็นอาจารย์ไปเลย โอ้ยกูจะกลับไปกราบมึงงามๆจากสามเถื่อเด้อวะ มันต้องแลกนะครับ จะไปคิดเอาง่ายๆจะไปฝันเอาง่ายๆว่า ที่คุณเอาฝากโพ่นผมบอกว่าคนอีสานผมว่า ตอนที่เราเจ็บตอนที่เราปวดตอนที่เราทรมานมันมีทางเลือกมันต้องแลก สติ ในการกำหนดปัญญาที่เราจะต้อง พิจารณาให้เกิดความเข้าอกเข้าใจมันล้อมมันรวม เพราะว่าผมเดินมาจากน่านจนถึงธาตุพนมเนี่ย ช่วงที่ผมสติดีที่สุดเนี่ยคือช่วงที่ผมเหยียบตะปูแล้ว บางครั้งมันต้องเอาความเจ็บปวดเข้าไปแลกเอาความทุกข์เข้าไปแลก แม้แต่เรามาปฏิบัตินี่ โยมบอกว่าบางครั้งชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เรื่องหรอกครับ มันคิดมันวุ่นมันวายมันสารพัด ถ้าลองอดทนไปชั่วโมงที่สอง จะหลับจะง่วงจะสับประงกเอาไม่อยู่นั่นแหละ พอชั่วโมงที่สามทีนี้ ท่านจะรู้ผลเลย แต่ต้องให้มันต่อเนื่องนะครับถึงแม้มันจะ ทุกข์จะยากจะลำบาก ฝึกให้มันต่อเนื่องมันจะขาดก็เริ่มต้นใหม่ ถ้าเรากำหนดดีๆนะครับ ตั้งแต่การเราเดินจงกรมก็ได้ จนมานั่งสมาธิ ชั่วโมงที่สามนี่บางคนมัน เบามัน มีความสุขมันบอกไม่ถูก ไอ้ท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เวลาปฏิบัติไปมากๆเนี่ย ท่านเชื่อไหม เวลาที่เราอยากให้มันถึงนี่ อันนี้ไม่ใช่ว่าผมมีฤทธิ์มีเดชมีญาณมีสมาธิปัญญาอะไรมากมายเอาแค่มีความสุขธรรมดาพื้นๆเนี่ยอยากให้มันถึงตีสามอยากให้มันถึงตีสอง จะได้นั่งสมาธิ มาวันนั่งไป จับลมหายใจอยู่กับลมหายใจมันอิ่ม มันสบายมันบอกไม่ถูกไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่อยากจะให้มันหมดเวลา อยากจะนั่งไปเรื่อยๆ อยากจะหยุดความรู้สึกให้มันอยู่ตรงนั้น ซึ่งแต่ก่อนเราไม่คิดเลยมันจะเป็นไปได้นะ ตีสาม เป็นช่วงเวลาที่เรานอน ไม่อยากจะลุกไม่อยากจะนั่งมันง่วงมันเหนื่อยมันล้า แต่ว่าท่านเชื่อไว้ว่าความคิดมันเปลี่ยนได้ อยากให้ถึงตีสามเร็วๆจะได้ไปนั่งสมาธิ ทำไมไม่นั่งทั้งคืนเลยทำไมจะต้องไปรอนั่งตีสาม บางทีร่างกายมันก็ต้องการพักผ่อน ถ้าใช้งานมันมากมันก็จะเกินไปนะมันจะตายก่อน ก็ต้องพัก เหนื่อยก็เหนื่อยเดินเกือบทั้งวัน ข้าวก็ฉันมื้อเดียว ตีสองตื่นขึ้นมา ปีนี้ผมดีใจนะครับที่ไปธุดงค์ ถึงแม้บางท่านอาจจะไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่ผมว่าเป็นปีที่เราได้พัฒนา ในรูปแบบในการปฏิบัติพอสมควร จากช่วงแรก เราตื่นตีสาม พอช่วงสองมาตีสองครึ่ง พอเหลือสิบห้าวันสุดท้ายตีสอง คนที่ตั้งใจเอาประโยชน์นี่โอ้ได้ประโยชน์มาก แต่ว่าคนที่ไม่ให้สนไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจก็ ตีสามคนก็ตื่นหกโมงคือเก่า ตีสองคนก็ตื่นคือเก่าละหกโมง สิตื่นตีนตีละครั้งตีหนึ่งคนก็ตื่นไปบิณฑบาตกินอย่างเดียว คือเก่า เนี่ยหมูยาว เจ้าจะพากันตื่นเที่ยงคืนข้อยก็บ่ได้เงินดอกข้อยก็นอนโกนทักๆให้หมู่ฟังอยู่นี่ละ เอา แต่ว่าถ้าคนรู้จักเอาประโยชน์นี่ โอ้ยผมว่า อยากให้มันหอดตีสองไว้ไว้เด้จะมานั่งสมาธิ บางองค์นี่มาตั้งแต่เที่ยงคืน บางองค์มาตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่ง พูดแล้วก็น่าอนุโมทนาแล้ว วันหนึ่งผมถามประมาณสิบถึงยี่สิบคน ตีสองมาแล้ว นั่น เอา สองร้อยคนได้หาคนก็ยังดีไว้วะ ทำอย่างไรจะให้มันเกิดความสุข ให้เราเห็นคุณค่าในการบวชในการปฏิบัติ มันไม่มีทางเลือกครับมันต้องแลกอย่างเดียว ไปนอน โอ้ย อีพอเอ้ย มีแต่สิสะบือบาน อันนี้อยากจะฝากยังไม่ไปไหนเลยนะครับมันสามทุ่มห้านาทีแล้ว มันนี่หมดเวลาแล้วบ่ ที่ได้กล่าวที่ได้พูดเบื้องต้นว่า ทำอย่างไรจะให้มันเกิดความสุข ตั้งใจนะ เหลืออีกกี่วันเนี่ย มันมีแนวดีอยู่เด้ ม่วน เพื่อนเขาลุกเนี่ย โอ้ยกูอยากรู้แล้วกูอยากนั่งสมาธิต่อเว้ย ไปเป็นนั่งอยู่กดกระยานเจ้าของนอนนั่งมันอยู่ลานถ้ำนี่นะเอามันจากสี่ทุ่มจังสิเมื่อ เอามันจากห้าทุ่มจังสิเมื่อ นั่ง พอถึงตอนเช้ามาตั้งแต่ก่อนหมู่ตีสอง เดินจงกรมก่อน ได้เปรียบเด้ ไม่ได้รบกวนไผดอกมาก่อนหมู่นี่หมู่ประทันมา เดินอยู่นี่แหละ พอเดินจงกรมเนี่ยมันจะปลุกกาย กายที่เราตื่นใหม่ๆเนี่ย ระบบ การทำงานของเซลล์ของอะไรต่างๆมันยังไม่ตื่นตัวเต็มที่นี่ ถ้าเรายังไม่ปลุกให้มันตื่นเต็มที่มันจะอึดอัดมันจะ ฟุ้งซ่านมันจะรำคาญมันหุนหวยน่ะนะ หูจักอยู่ว่าเข้ามาหุนหวย ภาษาไทยเขาเรียกอะไร รำคาญวะ ภาษาลาว ภาษาลาวนี่ชัดเจนมากนะครับหุนหวย มันเป็นตะยูนะ เอาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันนั่งสมาธิเนี่ย เป็นตะใจขาดตายอยู่ดีเลยบางคน ว่านั่งพระเจ้าพระกับสั่นขน เจ้าคนมีขนอยู่ใส่บนคือสั่น มันเป็นตะอยู่มันจักเจียวจังไดมันอึดอัดหุนหวย ข้อหักแล้วข้อหักอีก บางองค์ก็ไม่รู้เป็นอะไร อ่อนลงไปเลยอ่อนลงไปเลยหาอย่างบ่นี่ของเสียบ่ เงินเสียบ่ คอยก้มลงไป อ่อนลงไปเลยอ่อนลงไปเลยจนเกือบหอดพื้น หาเงิน หรือหาของบ่ บ่ว่าเข้าสั่นหัวสองเทื่อคือที่หาบ่เห็น เออขึ้นมา มันถึงไปแต่อยากหัวอยู่ในซุ้มนั่งสมาธิ เอาใหม่เด้อ ลมหายใจอันนี้ ทำอย่างไรจะจับมันได้ จับลมหายใจนี่ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ จะกินจะทำอะไรจะไปจะมาเนี่ยพยายามอยู่กับลมหายใจให้มากๆ อยากมีความสุขไหม มันจะลืมเอาไหม อยู่กับลมหายใจนี่ ผมเดินนะครับเนี่ย ส่วนมากผมจะดูลมเนี่ยถ้ามีผมดูลมผมก็จะอยู่กับความว่าง ในช่วงที่เราตั้งสตินะ ดูลมหายใจ